และมาถึงเวลานี้นะครับหลายๆท่านที่เป็นแฟนเพลงของรุ่นที่เราเรียกว่ารุ่นเราเรานะครับฟังดูแล้วมันมีความหมายดีถ้าบอกว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นอะไรเนี่ยฟังแล้วมัน จะต้องขยายความใช่ไหมครับก็เลยบอกว่ารุ่นเราเราเนี่ย ฟังเพลงแบบนี้แล้วณเวลานี้กับการรอคอยแบบนี้ ถ้าหากว่ารอแล้วเกิดความสุขความประทับใจขอเสียงปรบมือให้กับ คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเมื่อสักครู่นี้นะต้องขออภัยด้วยบางทีเนื้อมันหลุดไปอีตอนอีตอนซ้อมแล้วก็ตอนที่ท่องเนี่ยท่องมารู้สึกจะ ห้าชั่วโมงเต็มๆนะฮะห้าชั่วโมงมันอาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับแต่ว่าอีตอนร้องอยู่ในรถขับมาก็ร้องได้พอมาตรงนี้เจอหน้าแฟนเพลงรุ่นเราเราเนี่ยสวยๆอ้อมเนี่ยมีความรู้สึกว่า เออมันหลุดไปไหนรู้สึกว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยมองไปทางทางขวามือของท่านเห็นไหมฮะลงไปในแม่น้ำนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันคงจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นประกาศไว้นิดนึง ข้างหน้ารับรองไม่ให้มันลงไปเล่นน้ำนะฮะมันหลุดลอยไปนั่นคือเพลงที่ชื่อว่าริมฝั่งน้ำนะครับตอนแรกตั้งใจจะร้องเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่าได้คำสั่งว่าบรรยากาศอย่างนี้ต้องเป็นริมฝั่งน้ำก็เลยต้องด่วนทำการบ้านนะพี่ขอบคุณมากนะครับฟังเพลงต่อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จากผู้จัดการเลยครับครับขอบคุณครับ ด้วยใจฉันมีปีกบิน ลงลอยไม่ขึ้นได้ดังฝัน เธออยู่ไหนไม่เคยวัน ฉันบินมาพลันอยู่ใกล้เธอ วันนี้เราห่างกันสุดกูเธอคงไม่รู้ว่าฉันรักเธอ คำเช้าทุกวันฉันเฝ้ามองเมื่อคำควรเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา เฝ้าจะพูดเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายจุดตรงทั่วบุรา ฝากกระซิบถึงเธอ ว่า ทุกคืนฉันอยากเจอสมัน อีกไม่ช้าคงกลับมา สู่ เพียงโอชื่นชูมันดังไฟ ฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยิ่งใจ วันหากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตวางไปตรงที่ก่อน หากด้วยใจฉันมีปีกบิน ลงลอยไม่ขึ้นได้ดังฝัน เธออยู่ไหนไม่เคยวันฉันยิ้มมาพลันอยู่ใกล้เธอ แต่บัดนี้เราห่างกันสุดกูเธอคงไม่รู้ว่าฉันรัก เธอ ตอนเช้าทุกวันฉันประมงมือคำควรเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา เฝ้า ตะครวญเสียงเพลงฝ่าฝืน ทุกกายที่กลมดวงอุรา ฝากกระซิบถึงเธอว่า ทุกคำสัญญาจดฉันมัน อีกไม่ช้าคงกลับมาสู่ เรียกขอฉันชูมาดังไฟ ฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยังใจ หากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ